ไปเบิ่งคลิปให้อยู่เด้ ท้าวเวสสุวรรณ คนหลายคักจังวะ ควันธูปแม่นบ่ อยู่ที่ไหนนะ อยู่จังหวัดอะไร เห็นไลฟ์สดเป็นแบบบ้านสวนธรรมชาติ จังผ่านนะ ช่วงนั้นก็ว่า อันคนติดตามยังบ่หลาย ก็เลยบ่อยากทันอยากไลฟ์นะ มันขึ้นบ่ ขึ้นบ่สมศรี เหมือนกันนะ แต่เพื่อนสมัยทำงานด้วยกัน สวัสดีค่ะ คุณสมศรี เฮงแจ่ม เกือบ 2 เดือนพุ้นนะ สวัสดีหนึ่งเนาะ ไปทำงาน เป็นจังใด ไกลละ ไปนอนเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อสิได้กลับ 3 ทุ่ม บ่ได้พัก ก็ไม่ไกลหรอก โรงงานอยู่ใกล้ๆ คุณนภัสบุญญาณด้วยนะ คอมเมนต์หน่อย เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายด้วยนะ แล้วลื่นห้องน้ำคืนนี้ พอเลยเมื่อวาน เที่ยวเพื่ออยู่หรอก เที่ยวเพื่ออยู่ หน้าแล้งมันก็จะร้อนหน่อย ขอบคุณมากมายที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณมั่งมีตอบกลับคุณ สุกัญญา สุกัญญา พี่มงคลเฮ็ดอยู่กดหม่องใด เวลาไลฟ์สดมีอันนี้เสียงอีหยังเข้ามาจั่งซี้เฮาสิกดไมค์แหม แน่เด้อจ้าจะได้รู้ คอมเมนต์บ่ขึ้นก็ตามไปบ่ฮอดเด้ กินแบบใดจัดให้เลยจ้า เฮ็ด 40 บาท ช่วงนี้ก็จะไม่มีลูกค้าหน่อย จะเงียบๆ แต่ว่ามันก็สิขึ้นในหน้าจอว่าปิดไมค์ มีบัตรสมนาคุณลูกค้าด้วยนะ ค่ะ ผ่านจุดนี้ไปเราทำคลิปให้มันมีคุณภาพมันก็จะได้เหรียญเยอะ เอานาทีหน่อย นาทียังไม่ครบ 60,000 ตามหายากเหลือเกิน มันขึ้นบ่ ขึ้นบ่สมศรี 9 โมง 9 โมง 10 โมง บางเทื่อกินข้าวมื้อละเทื่อยามเที่ยง ปานนั้นก็ยังอ้วนอยู่ สวัสดีค่ะ กลับมาก็เอาเราไปหาหมอเลย เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดค่ะ เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ แวะมาก็ดีใจแล้วค่ะ บัตร3 อาทิตย์ก็ยังไม่หายเลย ค่อยๆ คุณมั่งมีตอบกลับคุณ สุกัญญา สุกัญญา ไล่7:30 7:30นี่ ก็จะถึงเวลาแล้ว คุณมั่งมี <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้เข้าไป <laughs> สวัสดีค่ะคุณมั่งมี ร้อน ร้อนร้อน
มันเป็น เวลานี้แหละ นะ
ที่เข้ามาให้กำลังใจ สู้ๆไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะบ่มี นี่มันมีรูปไม้อยู่นี่แต่ว่ามันเป็นไม้แบบ เลย ไม่ได้ไร ก็ขอให้เพื่อนๆให้กำลังใจด้วยนะคะ ไปอาบน้ำ อยู่หา ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ เห็นแตรูปก็คือสิจำได้นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ออกแล้วก็เข้าไม่ก็กดไม่หย่อน สองรอบสามรอบก็คอมเมนต์สิเกิด หน้าแรงมันก็จะร้อนหน่อย มานะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ขอบ